สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 28 เดือน 8 ปี 2025 แจก Wallet ฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุน ช่องทางการรับลงไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิป ในการแจกบางวันจะเป็นการแจกแบบโค้ดอั่งเปา ถ้าเป็นภาษาไทยจะบอก ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเขียนไว้ให้ด้านข้าง แต่ถ้าบางวันจะเป็นคำถาม วันนี้แจกเป็นคำถามดีกว่า ซึ่งคำถาม ให้ทายตัวเลขนะ ฟังดีๆนะคะ เดี๋ยวพอทำคลิปเสร็จ เดี๋ยวนุชจะไปสร้างโค้ดอั่งเปาให้ ซึ่ง keyword ที่จะสามารถกดส่งเพื่อที่รับลิงก์อั่งเปาได้ก็คือ ให้ทายเลข 1 2 3 เอาแค่ 3 เลขนี้พอ ไปเดาใจนุชนะคะว่านุชจะตั้ง keyword ว่าอะไร เลข 1ไหม เลข 2ไหม เลข 3ไหม แค่นั้น ไม่ต้องมีค่ะ ไม่ต้องมีครับ พิมพ์ตัวเลขแล้วกดส่งได้เลย ถ้าเดาใจถูกเดี๋ยวลิงก์อั่งเปามันก็จะขึ้น แต่ถ้าเดาใจไม่ถูก เดี๋ยวระบบจะบอกว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร ส่วนเวลาที่สามารถกดส่งเพื่อรับอั่งเปาฟรีได้ก็คือ 22 นาฬิกา 6 นาที ใครที่ดูจบแล้วสามารถไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอที่ไลน์ได้เลย ไปเดาใจรอกันได้เลย ส่วนใครที่มาช้ามาไม่ทันหรือไม่ได้ในวันนี้ก็มาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไปนะคะ